สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ช่องรายการคนตื่นป่า จะมาพาพี่น้องมาเข้าป่าเช่นเคย อย่างที่เขาเคยทำมา วันนี้จะพาพี่น้องมาชมป่าหรือว่าดูประวัติป่าของ สวนป่าตาอู่ วันนี้ และย้อนอดีตไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว ว่าจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ เมื่อสี่ปีที่แล้ว ผมได้ยึดพื้นที่พ่อตาไว้ประมาณ สามถึงสี่ ไร่ ยึดพื้นที่เพื่อทำการปลูกป่า ก็ไม่ได้ลบเลวฆ่าฟันอะไรกันหรอกครับ แค่ยึดพื้นที่เฉยๆ จากนั้นผมก็มารบสู้กับคอมมิวนิสต์นะครับ โดยใช้รถถัง รุ่น สีส้มนะครับเป็นการบุกเบิก ลุยกับคอมมิวนิสต์ที่เป็นป่าหญ้ารกรุงรังแถวนี้ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ วันนี้ก็จะครบแปดปีแล้วนะครับ ไม่ใช่สิครบสี่ปีสิ วันนี้ผมก็ได้พากองทัพของผมมาสมทบทัพเพื่อรบกับคอมมิวนิสต์อีกครั้งหนึ่ง นะครับก็คือเป็นต้นไม้นี่คือต้น ทหารของผมนะครับเป็นต้นไม้ที่ เพาะเองนะครับกล้าเองปลูกเองก็คือต้นมะฮอกกานีเป็นไม้จากต่างประเทศแต่เราซื้อ เมล็ดพันธุ์เก็บเมล็ดพันธุ์มาเพาะพันธุ์แล้วก็ปลูกเอง ในป่าทหารของผมตรงนี้จะมีแม่นางตะเคียน พญาแดงแล้วก็นางพยอม ท้ายสุดสุดท้ายก็คือพญาไม้ อย่างเช่นยางนา นี่ก็คือทหารเอกของผมเช่นกัน ทหารรองถัดมาก็จะเป็นไม้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าพลทหารของผมต้องมีทุกระดับ เพื่อจะสู้กับคอมมิวนิสต์ที่มันลุกลาม ขึ้นตั้งแต่หลายปีมาแล้ว ก็เลยได้จัดให้ลูกน้องที่ทหารหญิงทหารชายของผม เข้ามาประจำการอยู่นี่ประมาณสี่ปีนะครับ ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสี่อันนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว พญาหรือว่าทหารของผม ทหารเอกก็คือ พญายางนา แล้วก็ทหารรองก็คือแม่นางตะเคียน แม่นางพยอม ที่ปลูกเอาไว้ ยึดพื้นที่สู้กับคอมมิวนิสต์แล้วก็ ไอ้หญ้าน้ำ เรียกหญ้าอะไรล่ะนี่ นี่แหละน้ำอีเท่า สู้กันมาหลายปีแล้ว ปีนี้รู้สึกว่าเราจะเริ่มชนะแล้วนะครับเพราะว่าหญ้าหรือว่าไอ้คอมมิวนิสต์มันก็ถอยทับไปบ้างแล้วลงหลุมบ้าง ตุยไปบ้างให้วัวกินบ้างมันก็หายไปหายไป คนอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับที่ยังรบกับ คอมมิวนิสต์อยู่ ยังไม่ได้จัดการมัน ต้องเอาทัพเสริมไปเรื่อยๆ ตัดสางไป ทัพเสริมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เราต้องทำทุกวัน หรือไม่ ก็ไม่รู้สิผมว่างวันไหนผมก็มา นี่คือทหารหญิง แม่นางตะเคียน แล้วก็พญายางนาทหารเอกของผม คอมมิวนิสต์มันลุกลามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันใหญ่โตมาก แต่อีกสักวันสองวันผมต้องจัดการให้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นศัตรูของผม แต่มันเป็นประโยชน์ของต้นไม้หรือทหารของผมผมตัดทิ้งลงไปมันทหารของผมก็ได้กิน เรื่องราวของสวนป่าตาอู คงจะจบลงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าได้เวลาไปรับประทานอาหารแล้ว ขอเชิญพี่น้องติดตามในตอนต่อไปอีกนะครับว่าจะจัดการกับคอมมิวนิสต์อย่างไร โอเคครับสวัสดีครับ